อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ก็สวัสดีท่านผู้ชมอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้จะพามาดูร้าน ก้วยเตี๋ยวต้มยำนะครับ นี่ครับเมนู ร้านหน้าโรงเรียนอันมูนะครับ มีก๋วยเตี๋ยวเนื้อต้มยำทะเลเนาะ มาฟังจากแม่ค้านะครับ มีอะไรบ้างครับร้านนี้
มี มีก๋วยลูกชิ้นมาล่าลูกชิ้นย่างลูกชิ้นทอดค่ะแล้วก็มีพวกน้ำน้ำปั้นน้ำชงได้หมดเลยแล้วก็พวกโซดาก็มีค่ะแล้วก็ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวจะมีก๋วยเตี๋ยวต้มยำทะเลต้มยำเนื้อต้มยำไก่ก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเย็นตาโฟทะเลเย็นตาโฟไก่เย็นตาโฟเนื้อค่ะแล้วก็มีเป็นข้าวอาหารตามสั่งมี
อืม
ผัดกะเพราเครื่องแกงแล้วก็ อ่าไก่กระเทียมเนื้อกระเทียมค่ะ
อ๋อมีอาหารตามสั่งด้วย
ใช่ค่ะ
อาราคาเริ่มต้นเท่าใดนะ
ราคาเริ่มต้นสามสิบบาทค่ะก๋วยเตี๋ยวไก่จะสามสิบบาท
ก๋วยเตี๋ยวไก่สามสิบอ่าเป็นต้มยำทะเลปรับ
ค่ะ เป็นต้มยำทะเลก็จะสี่สิบ
อ๋อครับผม
ถ้าเป็นต้มยำก็คือสี่สิบค่ะก๋วยเตี๋ยวเนื้อสามห้า
นี่กำลังทำเป็นเมนู
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำทะเลเส้นใหญ่
อ่า ก๋วยเตี๋ยวต้มยำทะเลเส้นใหญ่นะครับ อ่าปกติเปิดวันอะไรบ้างนี่
เปิดทุกวันค่ะ
เปิดทุกวันตั้ง
ทุกวันไม่มีวันหยุด
อ่า อ๋อ
นอกจากว่าจำเป็นจริงๆค่ะ
ครับผมตั้งแต่เวลา
เปิดตั้งแต่สิบเอ็ดโมงถึง สิบแปดนาฬิกา
อืม
มีบริการส่งให้ด้วยนะคะ
บริการส่งถึงที่ ติดต่อได้ทางไหนครับ
ติดต่อผ่าน เฟซบุ๊ก ก็ได้ค่ะ
อ่าเฟซบุ๊กชื่อ
เฟซบุ๊ก ชื่ออภิรดีดาราไกรค่ะ
อภิรดีดาราไกเฟซบุ๊กตามที่เห็นขึ้นอยู่หน้าจอเลยนะครับ
ค่ะ
โอเค อ่านะครับ มาดูท่านผู้ชมเห็นไหม นี่ครับ น่าทานมาก เมนูหลากหลายนะครับอาหารตามสั่งก็มี ก้วยเตี๋ยวต้มยำทะเล น้ำปั่นก็มีนะครับ น้ำปั่น มีกาแฟด้วยไหมกาแฟกาแฟปั่นบอกนี้นะ
มีค่ะ มีมี
ลูกชิ้นย่าง นี่ โอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้วท่านผู้ชมดู อ่านี่นะครับก้วยเตี๋ยวต้มยำทะเล อ่าน่าทานมากครับท่านผู้ชม ร้านนี้ก็จะอยู่ หน้าโรงเรียน อันมูวาฮิดีนนะครับหมู่ที่สี่ มีบริการส่งถึงที่ด้วยนะครับเนี่ยนี่
ว่าตำบลนาเคียนนี่ส่งให้หมดเลย
อ่านะครับมีบริการส่ง ภายในตำบลด้วยนะครับทั่วตำบลเลย อ่าดู